ท้ายต่อย เอาเฮ้ย เอาเฮ้ย รู้ว่าดอกรักไม่ค่อยชอบไม่ใช่ร้านนาวอเตอร์ไซค์ครับตอนนี้ติ่มท้องแข้งขวา ถีบต่อยลำตัว ต่อยลำตัวต่อยขวาจับขวา เก็บซ้ายสักแข้งขวาขวาโต้เกี่ยวได้สับเอา
โอ้กลัวที่ไหนครับชั่วโมงนี้ดอกรักสอปทุมวงศ์ เรียกว่าลูกค้าของซอเอจิตเมืองนนท์จากค่ายจิตเมืองนนท์
โอ้โห แม่กระดูกก็ไม่ใช่น้อยๆนะครับเจ้าดอกรักนี่ มากำลังสดครับ พี่สำราญครับผู้ช่วยสำราญพบพี่ทัพหน่อย มาเครื่องเสียงวันนี้ทีมงานลูกชิ้นอร่อยหมูยออร่อยลูกชิ้นพอรอหมูยอพอรอครับ บะหมี่จอเจริญนาสวิตโนแบตเตอรี่ มาเปลี่ยนแม็กเป็นยางหังคาไดครับฟีรารี่เน็กซัน ไปเลยครับคุณทำมอเตอร์สวิตวันอาทิตย์ก็เปิด เปิดไหมไม่เปิดเหรอโอ้ หยุดวันอาทิตย์วันเดียว นักขัตฤกษ์ไม่หยุด คู่หน้า กาเซมน้อยกับเพชรภูผา มาหยุดวันอาทิตย์ครับและ อีกสองคู่พี่ แล้วต่อยขวา มา แข้งขวาเอา ยับมา จิ้มซ้าย มาดูชั้นดูเชิงครับวันนี้ จ่อมาเฮ้ยจ่อมา แม่ยังดีหรือเปล่า แม่ ยังไม่ดีไปบุญธรรมนะ เรเดียนหรือเปล่าพรุ่งนี้เอ้าเฮ้ย เอาละแม่จังหวะ ที่สอง จันนันทชัย แม่ไม่ใช่ร้านนาวอเตอร์ไซค์ครับตอนนี้ติ่มท้องแข้งขวา เสียบซ้ายดอกรักตัดกับเข่าเอา ท้ายต่อย เก็บซ้ายสักแข้งขวาขวาโต้ เกี่ยวได้สับเอาสับเอาบัดเอา ต่อยซ้ายเอา ใส่เสียบเอาเฮ้ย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  เข่ากับบัดเข่ากับบัด เอาแล้ว ท่านรองเอา
โอ้โหกลัวที่ไหนครับชั่วโมงนี้ดอกรักสอปทุมวงศ์ เรียกว่าลูกค้าของซอเอจิตเมืองนนท์จากค่ายจิตเมืองนนท์เอาดูครับหยุดได้หรือเปล่าครับ ถ้าหยุดไม่อยู่นี่ อนันตชัย กำลังสดกำลังห้าวจริงๆครับดอกรักชั่วโมงนี้ ล็อก ดึงดึง บิด แยก ยับเข้ามา อนันตชัย ตบเอายิงซ้ายกับดอกรักขวายาวๆลำตัว มาดูครับดูโครงสร้างรูปร่างความยาวความกว้าง แดงแดงได้กว้างน้ำเงินได้ช่วงเอาตบซ้ายยิงขวา อนันตชัย เดินเข้ามาดอกรัก ยอดมวยจากเมืองสองแควกับของเสียเกิ้ลเจ๊แดง เขาสมอแคลง ยับไม่หนี อนันตชัยยืนตั้งรับขยับรอสวนเอาตบที่ซ้ายอนันตชัย หมัดขวาลำตัวเอาเกี่ยวและขวายาวๆกับโอ้โหดูกับเสียบในขวางหน้า ขวางตั้งกำแพงตั้งกำแพงดึงดึงเสียบในดอกรัก นี่ครับฉายาเจ้าดอกรักไม่รู้โรย ยังไงครับอ๋ออาฉีดลูกพี่ทางด้านไฟเนี่ยตัวทียิงแสงใส่ลูกพี่ทางด้านฝ่ายแดง ขยับเข้ามาอนันตชัยดอกรัก ความร้อนแรงชั่วโมงนี้ครับต้องยกให้เขากับดอกรักสอปทุมวงศ์ ขวาหลุดอนันตชัย คนละดอกครับคนละดอกแม่มีภาวะกับดอกรัก เจ็บหมัดขวาเจาะขาล่างอีกเอาครับรับเยอะไม่ดีครับอ้าวรับเยอะไม่ดีเดินปรีเข้ามาใจเย็นไอ้ดอกรักใจเย็นไอ้ดอกใจเย็นไอ้ดอก ยังดีก็จะเจอไอ้ดอกเป็นเรื่องแน่เจ็บอ่ะหุยไปหลุดเหลี่ยมกับอนันตชัย ขวาไม่ถึงกับอนันตชัยยกสองยกสองกับยกนี้ เปิดเกมกว้างแล้วครับตอนนี้ โอ้โหจบยกสองเห็นหมดเลยครับเหลี่ยม
เร็ว มัดกับเข่าครับเจาะล่างมาอนันตชัยไอ้ ดอกรักขวางดอกรักสับเสียมาอนันตชัย สับมา ต่อยซ้ายเอาละเจาะมา อย่านะหมัดกับเข่าเอาหมัดกับเข่าสับศอกมา ตีดอกรัก ตีอนันตชัยเอา แยก เร็ว โดนไม่โดนโดนไม่โดนโดนไม่โดนต่อยซ้ายเอา ทีบดอกรัก จ่อล่างมาอนันตชัยต่อยลำตัวนี่นะเฮ้ย อย่าจักรจี้นะ จ่อล่างมาเฮ้ยสายต่อยมาซ้าย เอาละเฮระโรสารพาครับเฮฮากันที่วัดหนองกายเลย โดนไม่โดน เข้าจุดไม่เข้าจุดครับ ฮึบ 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 เต็มลำตัวเอาละ รู้แล้วต่อยลำตัวต่อยลำตัวเฮ้ยต่อยซ้ายเอาเฮ้ย เอาเฮ้ย รู้ว่าดอกรักไม่ค่อยชอบครับ ถีบต่อยลำตัว ต่อยลำตัวต่อยขวากลับขวา ต่อยลำตัวต่อยขวากลับขวา
โอ้ย
เรียบร้อย
ไอ้ดอกมึงรู้ไหมชาวบ้านเดือดร้อนแค่ไหนเนี่ย หมดเลยตังสะสมมา3คู่เมื่อกี้ไอ้ดอกกินหมดเลย โอ้โหไอ้ดูหางดำ
โอ้โหรู้ว่าไม่ชอบต่อยถูกทรงอ่ะเอา
โอ้โห จบเลยดอก หมดเลย ไม่เหลือเลย
เลย